ก้นหม้ออาหารจานแม่ อาหารจานโปรด อาหารจานแม่หมายเลขสิบเจ็ดครับคุณแม่ <laughs> นะครับเป็นส่วนของเต้าหู้นึ่ง หมูสับปลาเค็มนะ
ฉันละหมั่นไส้เธอตอนเปิดแล้วกัน
ตอนเปิดนะฮะ
อ่ะโอเคเรามาดูตัวนี้นะปกติเนี่ยที่แม่เพิ่งรู้เหมือนกันร้านข้าวต้มเนี่ยเขาก็จะมีแต่เมนูหมูสับปลาเค็ม
อ่า
แต่ว่าจริงๆอะของบ้านแม่โตมาจากไอ้นี่เลย
เอาก็คือเอาเต้าหู้เข้าไปเราเป็นคนจีนนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วซอสเห็นไหมซอสเราเริ่มต้นตัวนี้ซอสสำคัญตรงที่ว่าเราใช้น้ำปลา
อ่า
กับน้ำมันหอย
ครับ
ใส่น้ำมันงาลงไป
อืมแล้วก็
แล้วก็เอามา
อาจจะมีพวกพริกไทย
ใช่พริกไทยก็มีทั้งบดหยาบบดละเอียด
อ่าแล้วก็ใส่อะไรอีกนะปลาเค็มไหมตามหลัก
ปลาเค็มอ่าเอาแต่เนื้อนะเอาแต่เนื้อแล้วมายียี
อ่ะ ครับและสุดท้ายเราก็จะเอาไปใส่กับหมูอันนี้มิงเสริมนิดนึง
มิก
จริงๆแปลกมาก อี พี นี้เราเอาซอสขึ้นก่อนเพราะซอสสำคัญมากถ้าเราสังเกตมันจะมีหมูสับนะครับอันนี้ที่เอาไปหมักเนาะและเดี๋ยวมันจะมีเต้าหู้ด้วยซึ่งสองอย่างเนี้ยรสชาติมันน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำไอ้ตัวซอสตรงนี้ไม่อร่อยเนี่ยแย่เลย
อืม ใช่ ใช่ อืม ใช่หมูสับต้องเค็มนะ
อ่า ครับ
เค็มปลาแรมแล้วก็มันจะมีความหอมความความคาวอ่ะของของไอ้
อืม คอมข่าว
ปลาเค็ม
ไอปลาเค็มอ่าหลังจากนั้นก็มานี่เลย
อ่านะ แล้วเราก็ เต้าหู้เนี่ยให้เราเลือกใช้เต้าหู้ขาวชนิดนิ่ม
เต้าหู้ของเรา ครับ ชนิดนิ่มเนาะ
แต่บางคนอาจจะใช้เต้าหู้หลอดพวกนางพยาบาลขาวก็ได้นะ
อืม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  ก็ได้
ตัวนี้เราจะใช้ใช้เต้าหู้ขาวนี่จะไม่เอาแบบแข็งๆนะแล้วก็มาตัดแล้วก็วางเรียงๆแล้วก็โปะหมูเข้าไป
ครับ อืม ครับ
อ่าโปะหมูเข้าไป
อ่า
แบบแบบวางซ้อนกันอ่ะ
ได้เป็นคอนโดแบบนี้แล้วเราเหมือนเราใช้หมูเป็นกาวติด
เออแบบคอนโดใช่ ใช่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 
เต้าหู้ให้อยู่ด้วยกัน จริงๆเมนูนี้ง่ายมากนี่แม่แรปและทิ้งในตู้เย็นหนึ่งคืนทำทำทำไมฮะหนึ่งคืน
ใช่ อ้าวแล้วเธอจะไปทิ้งไว้ข้างนอกเหรอทำเต้าหู้เหม็นไง
โอเคฮะ
ไอ้นี่ไงนะ
ตอนแรกนึกว่ามีอะไรนะฮะ
<laughs> ไม่มีอะไร
โดนด่าซะงั้นนะฮะช่างมันฮะอ่ะ เราก็เอาไปนึ่งเนาะสุดท้ายนึ่งประมาณจริงๆสิบห้าถึงสามสิบนาทีก็คือเอาจนกว่าหมูจะสุก
ใช่ สิบห้านาที สิบห้าเอาแค่สิบห้านาทีพอแล้วมันก็จะมีน้ำออกมาด้วยนะอ่ะอย่าไปทิ้งนะ
ครับ อ่า ครับแม่ อืม
เอาไปซดกินอร่อยมาก
มันเป็นรสชาติของมัน
อืมเค็มๆแปร่มๆอ่า
อ่าแล้วเราก็จะได้นี่เลยฮะอาหารจานแม่ จานที่สิบเจ็ดนะครับเต้าหู้นึ่งหมูสับปลาเค็มนะฮะจริงๆใน
เต้าหู้นึ่งหมูสับปลาเค็มอ่านะคะ
ในเมนูล็อตนี้เนี่ยเรามีภาพเยอะมากนะครับเราถ่ายไว้เนาะ
อืม อืมเพราะเราทำเป็นซีรีส์
เราทำเป็นซีรีส์เพราะจริงๆเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่า
ข้าวต้ม
the unknown character นะครับอีกสองอันข้างหลัง
นี่เนี่ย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 ดูดูดู อ่าเห็นไหมแม่มี spoil
ใครที่เห็นแล้วอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่บางคนยังไม่รู้นะฮะก็ต้องรอติดตาม
มันคืออะไร อ้าว รอติดตามใช่
ต้องกดติดตามด้วยกดติดตามไว้ดูนะฮะ
ใช่ อืม
อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเมนูนี้ดีกว่า
อืม
แม่คิดว่าอะไรคือพระเอกของเมนูนี้
จริงๆเนี่ยแม่ว่ามันคือความหอมของปลาเค็ม
อ่า
มันเข้ากันได้ดี
ครับ
กับ ตัวหมูสับ
อืม
ทีนี้เพราะฉะนั้นบางร้านก็เลยทำแต่หมูสับปลาเค็มไงแต่ว่าพอเรามาใส่เต้าหู้มันจะอร่อยมาก
อืม อ่า
มันเบรกมันเบรกรสกัน
และจริงๆเมื่อกี้แม่พูดถึงเต้าหู้เนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของชาวจีน
มีแต่เต้าหู้
อ่าและเห็นเมนูข้างๆไหมฮะ
อ่า
จับฉ่ายนะฮะใครที่ยังไม่เคยเห็นไปดู
มันคือของ อี พีที่แล้ว
อี พี ที่แล้วได้
ใช่
และเหมือนเดิมครับก่อนเราจะจากกันไปเราขอจบด้วยประโยคที่ว่าแล้วอาหารจานแม่ของคุณล่ะ
คืออะไร
คืออะไร